สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆศิษย์ฮิตาชิครับผม คลิปนี้ ศิษย์ฮิตาชิจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาชมวิธีการ ขุดสระใช้ปีกข้างเดียวนะครับ ปีกข้างเดียวก็คือว่าเราตีที่ปงกีนั่นใช่ไหมครับเห็นไหมครับ ปีกด้านเดียวครับลักษณะแบบนั้น ครับ ก็ เริ่มตามขั้นตอนนะครับเริ่มก็ เราก็เริ่มจากมุมในมุมหนึ่งก่อนนะครับเราเริ่มจากมุมโน้นนะครับ เห็นไหมครับมุมโน้น มุมที่เห็นอยู่นั่นนะครับ เราก็เริ่มขุดมาถอยหลังมาเรื่อยครับถอยหลังมาเรื่อย ไอ้โน้นมุมแรกนะครับมุมแรก หลังจากนั้นเราก็ขุดถอยหลังด้านที่ว่ามีปีก ครับถอยมาด้านนี้ครับเนี่ย หลักใช่ไหมครับเห็นหลักขาวๆยังครับนี่ครับ นี่ ไอ้นี้มุมที่สองครับมุมที่สอง แล้วก็เวียนไป นะครับมุมที่สามหลักของผมล้มแล้วครับหลักที่สาม อ๋อใช่ครับ มุมที่สาม ไอ้โน้นมุมที่สี่ครับมุมที่สี่ ครับ หลังจากนั้นมุมแรกเราก็ขึ้นตรงนี้เลยหลังจากนั้นเราเวียนเสร็จแล้วก็มันจะไปจบมุมนั้นนะครับขึ้นนั้นเลย เราจะขึ้นด้านนั้นเลยนะครับ ลักษณะขึ้นนั้นเลยเราจะขึ้นนั้นเลยนะครับ ก็ แต่ สระลูกนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นยังครับนี่ครับ ผมจะล้วงลงไปอีกชั้นหนึ่ง ครับลงไปอีกเม็ดหนึ่งเดี๋ยวก็ลงไปในตัวสระอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราขุด ทีเดียวเลย ความลึกมันไม่พอครับนี่มันได้3 เมตร3 เมตรนิดๆมันไม่พอ เราก็ เช็คดูแล้ว ว่าดินชั้นล่างครับชั้นที่สอง เราลงได้ครับเราลงได้ถ้าเราลงได้เราก็ ขุดสักเม็ดมาก่อน ขุดมาเม็ดก่อน ให้เป็นตัวรูปสระ หลังจากนั้นเราก็ลงชั้นล่างนะครับชั้นล่างที่เห็นฟันบุงกีครับเราจะขุดชั้นนั้นแหละลงชั้นนั้นลงให้ลึกอีก แต่ผมเทสดูแล้วนะครับว่าชั้นที่สองนั้นชั้นต่อไปที่เราจะลงเนี่ยลดลงได้ครับ ลดลงได้เพราะเป็นดินเหนียวดินแข็งครับลงได้เราก็ทำการเปิดมา ครึ่งหนึ่งก่อน ถ้าลงไม่ได้ครับเราก็ต้องทำยังไงก็ต้อง เอาทีเดียวให้จบถ้าลงไม่ได้ครับในกรณีนี้ลดลงได้ครับลดลงได้ มาครับมาดู <coughs> วิธีการขุดกันนะครับ มาครับมาครับ ลักษณะการขุดก็ ขุดคล้ายๆ เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ ตัวก้นหอยครับคล้ายๆก้นหอยแต่ก้นหอยสี่เหลี่ยม เราก็ขุดลักษณะแบบนั้นนะครับ ขุดถอยหลังเป็นก้นรูปก้นหอย ครับ ก้นหอยมันจะ เป็นรูป วงกลม แต่ของเรารูปสี่เหลี่ยม นี่แหละลักษณะ ขุดปีกข้างเดียวครับแบบนี้ขุดปีกข้างเดียว ถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆถนัดปีกด้านซ้ายใช่ไหมครับ เราก็ติดปีกด้านซ้าย เราเวียนซ้ายไปหาขวา นะครับ แต่ถ้าเพื่อนบางคนนะครับก็ไม่แน่นอนนะครับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ถนัดด้านขวา เราก็ติดปีกด้านขวา เวียนจากขวาไปหาซ้าย เวียนจากขวาไปหาซ้ายได้เหมือนกัน แต่ลักษณะ ติดปีกด้านขวานั้น น้อยคนครับใช้น้อยคนใช้ ติดด้านซ้ายทางนั้นแหละเพราะว่าด้านซ้าย มันอยู่ด้านคนขับพอดีคนขับมันจะเห็นชัดกว่า พอดีลองดูแล้วว่า ชั้นที่สองลงได้ไหมก็ลงได้ก็เลย ล้วงอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวค่อย ลง ชั้นล่างอีกที นี่ครับ จะขุดลักษณะแบบนี้ครับ ติดปีกนะครับติดปีกเนี่ย มันต้องดินเหนียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราใช้ติดปีกเนี่ย slope มันน้อย การ slope ของมันนั้น น้อยมันไม่ได้ 1.5 นะครับ ดินเหนียวเท่านั้นใช้ได้แต่ถ้าเป็นดินอื่นนะดินทราย จะไม่ได้ครับเพราะว่า พอขุดลึกลงไป มันจะพัง ทันทีแต่ดินเหนียวขุดได้ครับใช้ได้เฉพาะดินเหนียวเท่านั้นนะครับ ดินทรายก็ได้แต่ขุดลึกๆขุดตื้นๆได้ กรณีที่ว่าขุดตื้นๆสัก เม็ดหรือเม็ดห้าแบบนี้ได้ครับกรณีตื้นๆนะแต่ถ้าขุดลึกๆแบบเนี้ย ไม่ได้ รับรองพัง ไหลต่อหน้าต่อตาเลย รถยังไม่ทันได้เลื่อนตัว พังทันที พังทันที นี่ครับนี่แหละ ลักษณะ มุมแรกครับ มุมแรก เดี๋ยว พอถึงมุมที่สองมุมที่สามนะครับ ผมจะตัดต่อให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งน้องๆมือใหม่ครับพอขึ้นมุมแรกมุมที่สองจบยังไงมุมที่สามจบยังไงครับ มุมที่สี่ขึ้นยังไง มุมที่สี่ขึ้นยังไงเดี๋ยวผมจะทำการ <coughs> ตัดต่อวิดีโอให้ครับให้น้องๆขึ้น ให้ดูครบทุกมุมครับ ครบทุกมุม แต่วิดีโอนี้ผมจะเอาแบบยาว คุยกับเพื่อนๆเลย คุยกับพี่น้อง แต่วิดีโอต่อไปนะครับผมจะ ใช้การตัดต่อ มุมแรกมุมที่สองมุมที่สาม ขึ้นมุมที่สี่ขึ้นยังไงครับ ก็ ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ ติดตามเอาไว้ เดี๋ยวผมจะ ลงคลิป ทุกมุมให้นะครับรวมกันในคลิปเดียวครับ ก็คลิปนี้ก็ พูดคุยกัน พอหอมปากหอมคอนะครับนี่ครับ นี่ครับ ลักษณะกัน มันจะออกลักษณะแบบนี้ครับ นี่ด้านซ้ายของเรา เดี๋ยวพอเราก็เวียนทางโน้นนะครับมันก็อยู่ด้านซ้ายของเรามันก็ถอยไปนู่นไปเรื่อยขึ้นไปโน้นนะครับ เอานะครับคลิปนี้8 นาทีก็พอนะครับฝากกดติดตามครับ ให้กับสิทธิตาชีด้วยครับแล้วก็ พอเราขุดเสร็จนะครับเราขุดเสร็จเพื่อนๆจำได้นะตอนนี้สภาพดินอยู่แบบนี้ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวพอเราขุดเสร็จอีกทีหนึ่ง ผมจะรีวิวภาพ ตอนงานเสร็จให้เพื่อนๆได้ชมดูว่าจะดูออกสวยงามมาแค่ขนาดไหนครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสิทธิชินะครับสวัสดีครับ